ขอขอบพระคุณที่ท่านทั้งหลายให้มาเกียรติเอ่อเป็นเกียรติมาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมโครงการนิทรรศการวิชาการ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ตามแผนงานโครงการของกลุ่มบริหารงานวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและเป็นเกียรติ ที่ได้มาเป็นประธาน ในการเปิดงานกิจกรรม ซึ่งเป็นการแสดงถึงศักยภาพ ของกลุ่มสาระทั้งสองกลุ่มสาระ
ท้องฟ้าสายันตะวันเดือน แสงลับน้ำควันจะเตือนให้ใจต้องคืนคอ หากจึงน้องฟ้าคงมืดมิดยิ่งปลอกปลอ ชีวิตเราคงพอดอกมา จวดจังจากฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุ่มชื่นยามสักวันบุญมาชะตาคงดี
在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。
ขอเสียงปรบมือดังให้ชุดนี้หน่อยสิโอ้โห
ไอ้ไอ้ที่ที่เป็นกระโปรงอยู่นั่นคือนามบัตรนะคือนามบัตรปล่อยให้มันปลิวไปทีละอันทีละอันทีละอันใครเก็บได้
นะนางแบบแต่ละคน นะต้องยอมรับนะครับ ส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเซนทุกคนนะครับไม่รู้เป็นไร
เมื่อกี้ไม่ใช่นามบัตรเป็นใบตัดคะแนนใบตัดคะแนน
อันนี้นี่ เฟฟางแก้วเห็นแล้วหนาวเลยนี่โอ้โห นี่แฟชั่นนี่ in trend เกาหลีมากคนต่อไปนะครับ import มาจากเกาหลีนะครับ ซัมจังมึงซัมจังมึง โอ้โห ดำจังแก่
ครับเอ๋
ไม่ครกและสากและระเบิดกันไปข้างหนึ่ง
โอ้ย เอ๋ ไม่ต้องชิมก็เด็ด
นะครับ นี่
นี่
ผมไม่ว่าอะไร แต่ถ้าตำเสร็จแล้วยังไงให้ลองทรงชิมด้วยนะครับ
นี่ดูคุณดูคุณดูท่าคุณดู
โอ้ย
คุณดู
เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
ฉันว่าท่าเด็ดกว่าอีก เออ เออ เออเออ
โอ้ย
เอ้ย เออ
เอาพอก่อนพอก่อนดนตรี
พอก่อนพอก่อนพอก่อน stop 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 ร้อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวหัวใจวายโอ้ย
โอ้โห เอาละเว้ย ไอ้ถุงเท้ายาวไอ้ถุงเท้ายาวมันเริ่มเข้าไปหาแล้ว ไอ้ถุงเท้าเหลืองมันเข้าไปแล้ว ฮิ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 เฮ้ยว่าส้มตำคงไม่ได้กินในวันนี้ ดูจากการตำแล้ว ไม่มีใครหยิบมะละกอไม่มีใครหยิบโคกหยิบสากเลย โอ้โห มันเน้นลีลาอย่างเดียว
แล้วจะได้ตามไหมเนี่ย
ส้มตำไม่ได้กิน เอาเอาส้มตำด้วยเร็วตำส้มตำด้วย ฮิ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 โอ้โห ยังไงก็อย่าเอามือไปล้วงนะลูกนะเดี๋ยวมาบีบมะนาวอีก ฮิฮิเอ้าเอ้าเอาแล้วมีตำแล้ว
อ่ะแล้วครับเริ่ม
เดี๋ยวสักพักโยนสากสักพักโยนสาก
เริ่มลงมือแล้ว โอ้ โห
สักพักมีควงสากโชว์ ฮิฮิมาแล้วโอ้ย
โอ้โห
สามรอบควงสากไปสามรอบฝั่งนี้ว่าไงจะควงไหม
โอ้โห
ควงสากไหม ถ้าควงคุณจะได้หลบตัวใครตัวมัน
ระวังข้างล่างด้วยแล้วกัน แหม
ตำพริกตำกระเทียมไปแล้วครับตอนนี้
ต้องคิดถึงสูตรด้วยนะถึงสูตรด้วย
เอาพริกไปแล้วสิบแปดเม็ด
สิบแปดเมตร
ลองทรงนั่งน้ำยา
น้ำลายเริ่มไหลละตอนนี้ นั่นน้ำลายไหลไม่ใช่อะไรนะ
ทำไม
เห็นเด็กมันเต้นอยากเต้นบ้าง
เอวเอวอย่าหยุดเอวอย่าหยุดเอ้า ฮึบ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 เฮ้เอ้า เอ้าอย่าไปยอม
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
สีแดงมาแรงนิดเดียวนะอย่าไปกลัว
เริ่มเริ่มเริ่มช้าลงช้าลง
สีเหลืองเริ่มเริ่มจะฉีกปูแล้ว ใส่ปูลงไปตอนนี้ เริ่มหอบเริ่มหอบหมดแรงตำ โอ้โหไม่ไงท่าบีบมะนาว มันเต้นซะเยอะเลยหมดแรงตำแล้ว
เริ่มแล้ว
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที อย่ามัวแต่เต้นตำไปด้วย โอ้โห
ไม่ธรรมดา
โอ้โหมีเลื้อย
ซิกแซกไปเป็นเดือนเลื่อนไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลื่อนไปแต่งปีโน้น ไม่ยอมพ่อคุณถ้าถึงฉันคงไม่ยอมพาเธอ ไม่นึกจะแต่งไปแล้ว ถึงยังเป็นแมวนอนเมอ มัน ของมันปีนี้ ฉันเป็นที่สีนอนจ้า เสียงคนตาผ่านมา ฉันต้องภาวะคอยเด้อ
อยู่ที่ไหนเขาพัดมาไกลโอ้ใจปรารถนา